โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ฮะดูไม้ใบสวยมากๆเลยฮะเนี่ยเนี่ย ลำต้นเขามีหนามด้วย รู้จักกันไหมเอ่ยนะ น้าเล็กพามาดูของแปลกอีกแล้ว ไม้นี่ถือว่าแปลกมากๆเลยฮะ ชื่อว่า ส้มเช้า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดียามเช้าครับ มาจิบกาแฟกันหน่อย โอ้โหดูดูปากน้าเล็กฮะ มีรอยแผลตรงริมฝีปากด้านล่างอะ ทำให้ปากห้อยไปเลย ปากบวมเลย เมื่อวานไปเตะตะกร้อฮะไม่ได้เตะมานานโอ้โหเตะเข้าปากตัวเอง เลือดกลบปากเลย ก็ไม่เป็นไรฮะ กินพริก ไม่อร่อยหลายวันหน่อย ก็เรื่องปกติฮะไม่มีอะไร พามาจิบกาแฟชมไม้แปลกๆนะวันนี้มาแนะนำให้รู้จักอีก ชนิดหนึ่ง อยู่ข้างหลังน้าเล็กนะ อยู่ข้างๆใบ ตระกูลดิฟเฟนบาเชียฮะสาวน้อยปะแป้งตระกูลนั้น นะใบสวยๆนะ อันนั้นคือต้น ส้มเช้าฮะ ก็เป็นไม้ตระกูลของ ยูโฟเบีย คือพวกตระกูลมียางมีหนามตระกูลตะบองเพชรอะไรพวกนั้น ที่น้าเล็กได้มาต้นเนี้ย เป็น เอ่อเขาปลูกมากับต้น กำแพงเมืองจีนต้นเก่าๆที่มัน แก่แล้วอ่ะน้าเล็กก็เก็บมาเขาทิ้งฮะเขาน้าเล็กก็เก็บมา เอามาชำ ชำมันก็โอ้โหเกิดเป็นต้นใหม่ก็สวยงามน่ารักนะก็เลยปลูกเอามาปลูก ตอนแรกน้าเล็กไม่รู้จักชื่อคิดว่าเป็นต้น กำแพงเมืองจีนนั่นแหละ ที่มันงอกใบขึ้นมา อันที่จริงกำแพงเมืองจีนมันไม่ได้มีใบฮะนะ มันก็เป็นน้ำหนามของมันแบบนั้นแหละ เพียงแต่เขาเอามาชำให้ใช้ต้น ส้มเช้าเนี่ยเป็นต้นตอ นะก็ มีแฟนคลับหลายท่านก็บอกมาก็เพิ่งรู้จริงๆฮะบางอย่างเราก็ คิดว่า เรารู้แต่บังเอิญว่ามันไม่ใช่ฮะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะในโลกนี้ยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะเลย ก็เลี้ยงง่ายเหมือนพวก ตระกูลเอ่อ พวกสลัดไดนะเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะไม้ตระกูลพวกนี้ ทนทานนะ ใช้น้ำน้อย นะอดทนนะพอได้ฝนโอ้โหขึ้นใบสวยงามเลยฮะ แล้วเขามีลักษณะเด่นพิเศษของเขาก็คือ ใบของเขาเนี่ย สามารถกินได้นะ เอาไป เรียกว่า เขาบอกว่าไปจิ้มน้ำพริกกินนะแล้วก็ไม่เคยกินหรอกนะก็อ่านใน คู่มือพวก Google พวกอะไรเนี่ยนะหลายๆคนที่เขียน อันนี้มานะมาเขียนเป็นข้อความเขียนเป็นเรื่องราวมานะ ก็จะได้แนะนำให้รู้จักนะนะแล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับ เขาบอกว่ากินได้นะใบ เช้าๆเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวจัดเลย พอสายก็จะจางลงจางลงจนในสุดก็จืด อืมเนี่ยถือว่าแปลกนะ พอเช้าวันใหม่ก็เปรี้ยวอีกเปรี้ยวจัดเหมือนเดิมนะ เขาก็เลยมีชื่อว่าส้มเช้านี่ฮะที่มาของส้มเช้าก็ไม้แปลกที่น่าปลูกน่าเลี้ยงเหมือนกันปลูกประดับสวยงามฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะ ต้นของเขาก็เป็นแบบนี้ใบสวยๆแบบนี้นะ ใบสวยงามนะพอได้ฝนนะ ยิ่งเจอดินปุ๋ยของน้าเล็กไปแล้วโหสุดยอดเลยฮะดินใบก้ามปูแล้วก็ ปุ๋ยสูตรชวนชมนะ ปุ๋ยเหลือจาก ที่ชวนชมกินไม่หมด นะของพี่วินิตนะน้าเล็กก็ไม่ได้เติมปุ๋ยอะไรมากมายหรอก เอาดินเก่านั่นแหละนะ เพราะว่าดินชวนชมเขาเนี่ย ประมาณ ห้าหก เดือนเขาก็เปลี่ยนครั้ง สามเดือนเปลี่ยนครั้ง แล้วแต่ ในแต่ละต้นนะฮะ ปุ๋ยที่ใช้ก็คือพวก ใบก้ามปูหมัก มีผสมขี้วัวมั่งนะ ผสมขี้ไก่อัดเม็ดมั่งนะ ผสมขี้ค้างคาวมั่ง หรือไม่ก็ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง แล้วก็ ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสด้วย โอ้โห มันเยอะฮะ ดิน มันดินของพี่วินิตเนี่ย สะสมไปด้วยปุ๋ยทั้งนั้นแหละ บอกว่าน้าเล็กปลูกงามเนี่ย มัน <laughs> ถือว่าเป็นส่วนน้อย แต่จริงๆคือ ของพี่วินิตนั่นแหละนะ เนี่ยก็บอกตามตรง ไม่ได้ มาอวดโอ้ตัวเองนะ นี่ฮะ สวยงามนะ เนี่ย เขาบอกว่า ต้นส้มเช้าเนี่ย มันมีอยู่สองสายพันธุ์นะ สายพันธุ์หนึ่งนี่จะเป็นใบหงิก นะ ใบหงิกก็คนไม่ค่อยนิยมปลูกเท่าไหร่ เพราะต้นไม่สูงแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สูงประมาณสักหนึ่งเมตรกว่าๆ แต่ว่า ชนิดใบ แบบนี้เนี่ย สูงได้ประมาณถึง ห้าถึงเจ็ด เมตรเลย เป็นพุ่มใหญ่เลย สวย นะ เป็นลักษณะใบแบบนี้ ก็มีดอกเหมือนกันนะ เป็นดอกแบบดอกแยกเพศ มีผลนะ ก็เป็นผลรวมข้างในมีสามเมล็ดนะ นั่นแล้วก็ยังไม่เคยเห็นนะ แต่เห็นอยู่ในภาพว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็น นี่แหละ มีไม้อะไรที่มันแปลกๆ ถามว่ามีราคาไหม พวกนี้บางทีมันไม่มีราคาหรอกครับ แต่แต่ว่าเราชอบหาไม้แปลกไม้อะไรที่มันมาปลูกไว้ เอาไว้ศึกษา เอาไว้เรียนรู้นะ เนี่ยไม้แบบดั้งเดิมของพวกเรา ประโยชน์ของเขานี่ก็คือปลูกประดับ แล้วก็ อย่างที่บอกฮะ ก็เคยใช้เป็นต้นตอของในการ ชำพวก ตะบองเพชร พวก กำแพงเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย สวยๆแบบนี้ก็ น่าเลี้ยงเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนาเล็กจะถ้ามันใหญ่มันโตก็จะเอาลงดิน แล้วก็ให้มันเป็นพุ่มสวยๆ ลองดูว่ามันจะสวยจริงหรือเปล่า คือเราดูแต่ คนอื่นเขาปลูก ก็อยากจะปลูกเองนะ ก็จะให้หลายคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ นี่ต้นส้มเช้าฮะนะ ใบสวยงามฮะ สวยงามมากๆ นี่ใบเหมือน เป็นลักษณะ รีๆแบบนี้ เนี่ยยาวประมาณสัก ยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าเซนนะเนี่ยนะ ความกว้างของเขาประมาณสัก ห้าเซนติเมตรนะประมาณนั้นนะ ห้าถึงเจ็ดเซนประมาณนั้น เนี่ยวันนี้มีไม้แปลกมาให้ดูนะ มุมกาแฟของน้าเล็กเนี่ยก็ จิบกาแฟไปด้วยก็แฝงไปด้วยความรู้ด้วยนะฮะนะ งั้นใครที่มาจิบกาแฟกับน้าเล็กเนี่ย ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะฟังน้าเล็กพูดเพลินๆไปนะหรือใครมีความรู้อะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันนะมาแบ่งปันกัน นี่ก็การขยายพันธุ์พวกนี้ก็คืออาจจะเป็นการเพาะเมล็ดเพาะเมล็ดก็ได้หรือว่าการตัดยอดตัดกิ่งไปปักชำนี่ฮะดูลำต้นของเขา นี่ นี่ฮะ ที่น้าเล็กได้มาในปักชำเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่มันเกิดขึ้น ยอดใหม่เนี่ย ลำต้นก็มีหนามแบบนี้แหละ หลายคนนิยมปลูกตามริมรั้ว มันสวยงามและที่สำคัญคือมันป้องกันพวก ขโมยขโมยมาด้วยมุมไหนที่มันเสี่ยงๆเนี่ยปลูกพวกนี้เข้าไปนะ ขโมยก็จะ ไม่เข้ามาฮะเพราะจุดนี้มีหนามเนี่ย เนี่ยแหละก็ ถือว่าน่าสนใจนะ เนี่ยปลูกริมรั้วเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับมุมกาแฟวันนี้ก็จิบกาแฟไปด้วยคุยกันไปด้วยเพลินๆนะครับก็มีไม้แปลกๆมาให้ชมกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกฤตนัย Channel สวัสดีครับ